นะครับสวัสดีครับอยู่กับเต้เต้นะครับวันนี้นะครับผมมา cast เกม Free Fire นะครับวันนี้ผมมาเล่นโหมด สี่ วี สี่ นะครับ โอเค วันนี้ เล่นสักเกมสองเกม ดีกว่า ครั้งนี้ผมลงคลิปสองคลิปติดต่อเลยนะครับโอเคครับ ความยาวของวิดีโอน่าจะประมาณสิบนาที สองเกม ก็ไม่รู้เหมือนกันฮิฮิ กุชชี่เบล เข้ามาดิครับไม่กลัวอยู่แล้วอะครับ โอ้โหเชลลี่สองคน ดักหนึ่ง ล้มสี่สามหนึ่งโอเคแพ้ตาแรก จบแล้ว ก็ซื้อซองได้สวย yes ไอวอลมาอีกหนึ่ง ก่อนไปก็ดับ ชื่อเบลไว้แล้ว ตึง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  เต้นไปก่อนเลยยังไงก็แพ้ ไปไกล โอเคนะครับ โอ้ยโอ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ยสองหนึ่งว่ะ โอ้โหคิดว่าจะชนะนะครับ ชนะจะไม่ชนะคอมเมนต์ใต้คลิปจะเลื่อนไปดูก่อนนะ อีอี อืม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 เออแตกหนึ่งไม่พันละยาวะ เออพันยา อ้าว แพ้ก็ อืม เอาจริงละ นี่คือสเต็ปการเล่นของผมครับ และนี่คือการตั้งค่าของผม ร้อยทุกอัน <laughs> บางคนอาจบอกว่าพี่เลนจัดเลย ใช่แล้วครับ พี่เลนเป็นคนที่เล็งหัวไม่ดี แล้วผมก็พยายามทำดู ผมก็รู้วิธีการเล็งหัว แคมป์กันบนบ้านหรือไงวะ มันไปแคมป์กันบนบ้านหรือเปล่า ไม่น่าใช่ โอเคนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ให้ถึง หนึ่งล้าน subscriber แตกหนึ่งครับ เออ ชนะหนึ่งละ โอเค ปืนต่อไปที่จะซื้อก็เป็น สกา เนื่องจากมันเป็นปืนที่ผมถนัดและปืนที่ผมใช้บ่อยที่สุด โอเคครับ อื้อหือ อีกแล้ว ตายตลอด แล้วมันก็จะชุบ อืม แพ้ใช่ดิ เชื่อผมแพ้ ผมสาทำล้มไปหนึ่ง เออเหลือหนึ่ง หนึ่งตัว แล้วมึงไม่ชุบล้ม คุณไม่ แล้วคุณไม่ชุบเพื่อนเหรอครับ ถ้าดูคลิปนี้ เดี๋ยวผมบอกวิธีการชุบเพื่อน <laughs> ไม่ต้องหรอก จริงแล้วผมก็รู้ จริงแล้วบางคนก็รู้ ไม่ค่อยโหดเนื่องจากผมปิดพลาสเตอร์อยู่ โดนมีดบาด อ้าวหนึ่งสองหนึ่ง จะรอด จะรอดไหมเพื่อน เธอจะนายจะรอดไหมเธอจะรอดไหม อ้าว โดนวงบีบตายเออสวย สวย สองเท่าแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็เต้นไว้ก่อน <laughs> ไม่ได้ครับ จึ๊บ จึ๊บ มากันครับมากันต่อครับ คือเป็นสาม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 ศูนย์ สามสามสามศูนย์ อ๋อคิดแล้วออกแล้ว ยิงไม่ได้ ข้างนี้ แล้วก็เดินอ้อมโลกนี่ครับ <laughs> ทิ้งเก็บปืนหน้า เออลืมเลยว่ามันแคมป์อยู่บ้านไหน อ๋อนี่ไงบ้านนี้จำได้แหละ บ้านใหญ่ ปกติผู้คนจะแคมป์อยู่ที่บ้านนี้ ถือปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด คอยก่อน อืม เห็นไม่มีสักคนเงียบกริบเลย ไปวันละเกมสองเกมบางวันก็สามเกมแต่วันนี้ก็สี่เกม แตกสองครับ เฮ้ย แตกสามครับ <laughs> จะใช้ปืน ที่ทุกคน โอ้โห เออเออเออ เห็ดฟรีเห็ดฟรี <laughs> เกาะ เกาะนูบ <laughs> เห็ดฟรีสองอันเพื่อน เอาไปเลยเพื่อน <laughs> เห็ดเราเพื่อน อืมมีคนซื้อเห็ดแจกก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย อืมข้อข้อไม่ดีคือไม่ได้เอา skill ไอซ่ามา A หนึ่งสองสี่ ก็รู้ว่าจะจะมีเพื่อนดี คงจะเอาไอซ่ามาแล้ว <laughs> ฮิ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  อืมอืม มาดูกันนะครับว่าตอนนี้จะชนะไหม ฮึบ แตกคนแรกไอเวน ซ้ำด้วยนะ อืม อ้าว อ้าว ไอคนนี้หลัง <laughs> อ้าว มาดูคนนี้กัน หนึ่งสองอ่ะ คิดจะไหวเหรอ ไหวไหม หนึ่งสอง นั่นไงคนนั้น คนนั้น คนนั้น ข้างข้างหน้าหน้า เออ เออ สวยครับ สวยพี่สวย วางไอ้วอลรัวๆไม่กี่อันวะเนี่ย ไม่กินลูกวะเนี่ย โอเคนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องเต้นุหนึ่งเกมมิ่งด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ